สวัสดีแฟนๆและคุณผู้ชมทุกคนนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับ Serena e-Power C28 นะ ก็ตัวนี้ก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วราคา 1,690,000 บาท ตัวรถนำเข้า CBU 100% จากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ก็ตัวนี้ก็อย่าง ตัวรถเนี่ยดูภายนอกเนี่ย อันนี้ก็ แบบนี้นะครับ ถ้าถือว่าเขาดูดีอยู่นะก็แอบขายดีอยู่ แล้วก็เนี่ย ด้านท้ายแบบนี้นะครับ ดูด้านข้างบ้าง แล้วก็เส้น ไฟท้ายก็แบบนี้นะ เทียบกับ Honda นี่ก็อีกแบบนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้คือเปิดแบบนี้ได้นะเพราะว่าเป็น Dual Back Door คือเปิดประตูหลังแบบนี้ได้ เปิดแยกซี่ก็ได้ ก็ดีเวลาอเนกประสงค์อยู่ แต่ถ้าเป็นฝั่ง Honda เนี่ย ก็คือจะเป็นอันนี้ก็ เป็นเปิดไม่ได้นะครับ ส่วนนิสสันเนี่ยฝาท้ายนี่เป็นแบบนี้ ก็คือยกทั้งบานนะครับก็เป็นอัตโนมือนะแต่ว่าจะเปิดครึ่งซีกได้แต่ฝั่งนู้นน่ะ อัตโนมัติจะเปิดได้ฝั่งเดียวก็แล้วแต่นะครับ ก็มีดีแตกต่างกันไป อันนี้ดูด้านขวา อันเนี้ยดูทรงเนี่ยดูดีนะแบบรถครอบครัวใช้กันเอง ถือว่าใช้ได้นะครับ ดู ตรงนี้มั่งนะ เนี่ยพวก เบาะเนี่ยอันนี้เป็นเบาะหนังทั้งตัวแต่ว่าหนังเนี่ยก็แบบว่า อันนี้แบบไม่แน่ใจว่าเป็นหนังที่เขา หุ้มจากที่ญี่ปุ่นหรือว่าหนังมาทำในนี้ถ้าเป็นเซเลน่าเนี่ยมันจะครึ่งหนังครึ่งผ้านะ แล้วก็นี่จอแบบนี้ อ๋อถ้าเป็นสเต็ปวากอนขออภัยนะครับเมื่อกี้ จอนี่แบบนี้ เกียร์นี่เป็นปุ่มนะ ระบบปรับอากาศเนี่ย เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะ อันนี้ก็แบบนี้นะ ส่วนตัวมาว่า เบาะอ่ะอันนี้เบาะเขานั่งสบายกว่าใหญ่กว่าสเต็ปวากอนสเต็ปวากอนอ่ะเบาะเล็กกว่า เซเลน่าเหมือนเบาะใหญ่กว่า นะครับส่วนตัวชอบเบาะเซเลน่ามากกว่านะ เซเลน่านั่งสบายกว่า เนี่ย อุ้ยไม่มีกระจกไม่มีไฟนะครับประมาณนี้นะ ก็แบบนี้ นั่งสบายนะแถว นี้ แผงควบคุมเนี่ยสวิตช์ก็แบบนี้นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าแล้วก็มี แบบว่าเป็นแฮนด์ฟรีก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็สไลด์แบบนี้นะครับ แถว2นะแถว3ก็แบบนี้ ลองนั่งแถว2ให้ดู นี่พื้นที่เนี่ยประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี่ ก็แบบมองว่าเบาะ ของ Step Wagon กับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ย เซเลน่ารู้สึกเบาะใหญ่กว่านะ ชอบเบาะเซเลน่ามากกว่า แล้วก็นี่มีพวก ควบคุม control ปรับอากาศเหมือนกันนะครับ ก็จะแบบนี้นะ ก็หลักๆของเขานะครับ ตัวรถเนี่ย แบบนี้เลย ก็แบบตัวรถเนี่ย คือถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Step Wagon เนี่ย อันนี้เขาราคาย่อมเยากว่าแน่นอน เพราะว่าฝั่งนู้นน่ะต้อง1,700,000 something แต่ไม่รู้1.7 ล้านเท่าไหร่ อันนี้เนี่ย1,690,000แล้วก็ของเนี่ยให้มาเนี่ย ก็ไม่ค่อยแพ้ จะมีแพ้ก็มีบ้าง ก็อย่างเช่นพวก ฝาท้ายไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าก็ชดเชยตรงเปิดครึ่งซีกได้ ฝั่งนู้นต้องเปิดแบบเต็มบาน อันนี้ก็แตกต่างกันไปนะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็อีกอย่างก็คือพวกอย่าง พวก ศูนย์บริการนิสสันก็จะน้อยกว่า แต่ว่านิสสันนะก็ราคาย่อมเยากว่าแน่นอน แต่จะย่อมเยากว่าเท่าไหร่ อันนี้เรื่องหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับ Serena C28 ปะทะ Step Wagon ก็รถไซส์พอกัน Step Wagon ศูนย์เยอะกว่า แต่ว่าส่วนตัวชอบเบาะเซเลน่ามากกว่า แล้วก็ขุมพลังอันนั้นเป็น eHEV 2.0 Hybrid ก็แบบ Civic CRV Accord แต่ว่านี่จะเป็น e-Power ก็คือเครื่อง 1.4 ก็ปั่นกระแสไฟไปอะไรแบบนี้นะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับ เซเลน่าก็คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ